นายกเมืองไทยพูดมาได้ไงคำว่านะจ๊ะ คนจนจะตายอยู่แล้วนะ คำว่านะจ๊ะพูดมาทำไม เรื่องของโควิด เรื่องเศรษฐกิจไม่คิดแก้ไข ตีหนึ่งยังสั่งล็อกดาวน์เมืองไทยนี่มันอะไร นะจ๊ะ โควิดรอบแรกเขาเรียกว่าไทยชนะ รอบที่สอง นะจ๊ะเรียกหมอชนะจำกันได้ไหม พอรอบที่สามเริ่มหายนะแล้วไง ถ้ารอบนี้ยังแก้ไม่ได้มรณะไป ดีกว่า
ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำ ปัดโท ผมไม่อยากจะโมโห เป็นข่าวใหญ่โต
นะจ๊ะ เอาเรือดำน้ำเอาไปจำนำแจกเงินเยียวยา ซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกาไฟเซอร์เอามาได้ตั้งมากมาย ร้อยยี่สิบวันที่ท่านประกาศจะเปิดประเทศฟังดูแล้วน่าสมเพชจะเปิดประเทศได้ยังไงล่ะจ๊ะ โควิดลุกลามผมอยากจะถามว่าใครจะมากักตัวอยู่บ้านนอนกินมาม่ารอเงินเยียวยาชาติหน้าตอนบ่ายบ่าย
ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำปัดโท ผมไม่อยากจะโมโหเป็นข่าวใหญ่โต
นะจ๊ะ เอาเรือดำน้ำเอาไปจำนำแจกเงินเยียวยาซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกาไฟเซอร์เอามา ตั้งมากมาย